เรื่องแค่นี้ทำไมคุณต้องโกหกกันด้วยอะคะ
เพราะผมชอบคุณครับ ผมขอโทษนะ ผมรู้ว่าทำให้คุณอึดอัด แต่ ผมมีเรื่องที่จะต้องบอกคุณครับ
เรื่องอะไรคะ
คุณเคยบอกว่า อยากให้ผมพูดตรงๆใช่ไหมครับ
ค่ะ
จริงๆแล้วมันยังมีเรื่องที่คุณยังไม่รู้อยู่อีกครับ
นี่ยังมีเรื่องที่คุณโกหกฉันอีกเหรอคะ
จริงๆ ผมกับกรเราไม่ได้สนิทกันหรอกครับ ผมไม่ชอบกรด้วยซ้ำ แต่ถึงผมจะไม่ชอบเขา ผมก็ไม่อยากให้คุณเข้าใจเขาผิดครับ ทุกอย่างที่กรทำที่เข้าไปช่วยคุณวันนั้น ทั้งหมดเป็นความตั้งใจของกรเองครับ ผมไม่ได้สั่งหรือว่าจ้างเขา
คุณโกหกฉันตั้งเยอะ แล้วฉันจะเชื่อคุณได้ยังไง และอย่างตอนที่คุณตามฉันไปชลบุรีอ่ะ คุณก็โกหกด้วยหรือเปล่า
ใช่ครับ ผมโกหก ที่ผมตามไปหาคุณวันนั้น เพราะผมเป็นห่วงคุณครับ
เรื่องแค่นี้ทำไมคุณต้องโกหกกันด้วยอะคะ
เพราะผมชอบคุณครับ ผมเลยอยากตามไปดูแลคุณ ผมก็แค่อยากบอก ไม่ได้จะขอให้คุณชอบผมกลับ ขอแค่ อย่าหลบหน้า แล้วก็ทำตัวตามปกติก็พอครับ